สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ริ้ว ขบวนรถสินค้าปูน ที พี ไอ นะครับ เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหินลับนะครับ สถานีนี้ก็เป็นต้นทางของสถานีของขบวนรถ สินค้านะครับ รถปูน หลายขบวนนะครับ ไปทั้งทาง อุบลทาง สายเหนือนะครับ ตั้งอยู่ กลางภูเขากลางหุบเขาเลยนะครับ ทางโน้นก็ ไปอุบลนะครับ ส่วนทางนี้ก็มาจากกรุงเทพนะครับ นี่เป็นอาคารสถานีนะครับ เป็นอาคารไม้ สองชั้นนะครับ อยู่ระหว่างสถานี ผาเสด็จนะครับ กับสถานีมวกเหล็กนะครับ ไปมวกเหล็กก็ เจ็ดแปดแปดแปด กิโลเมตรนะครับ ในเส้นทางรถไฟสายอีสานนะครับ สถานีหินลับ นู่นเป็นบ้านพักของพนักงานรถไฟนะครับ ตัวอาคารด้านหน้าของสถานีนะครับ หินลับ วันนี้ลมเย็นดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ถึงจะถึงแดดจะร้อน หลังมีหัวรถจักรนะครับ กำลังจะเข้ามาในรางที่สามนะครับ มาในช่วงหน้าแล้งนะครับฝนไม่ตกนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยเห็นสีเขียวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้บรรยากาศดีนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีลมมาช่วยพัดให้นะครับ อยู่ในหุบเขานะครับ สถานีผาเสด็จเอ้ยสถานีหินลับนะครับ ขออภัยที วันนี้ถ่ายเยอะ นี่นะครับ สถานีรถไฟผาอ่าหินลับนะครับ จะมีแค่รถธรรมดากับรถท้องถิ่นนะครับ ที่จอดนะครับ รถด่วนรถด่วนพิเศษยังไม่จอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ